อันนี้เจอน้องขับรถมา โซ่น้องหลุด ขับอย่างเดียวครับผู้หญิง ซ่อมอะไรไม่เป็นหรอกครับนี่ครับ พี่เอาออกก่อน
ไม่มันได้ไปได้เรื่อยๆมันต้องออกไง มันจะออกแล้วมันจะออกแล้ว
มันไม่ออกต้องดันเอาไหมกระแทกดึงออก เป็นโยแล้วเป็นโย เขาเรียกโซ่เป็นอะไรครับพี่
โซ่ติดครับ อันนี้คือติด
โซ่บ้านผมเรียกโซ่ตกครับพี่
โซ่ไม่มันติดไง ตกก็ตกนี่แต่มันติด
อ๋อตกแล้วก็ติด
มันติดนี่ไง
ต้องดึงออกพี่ดึงข้างหลังออกก่อน ดึงข้างหลังออกก่อนอยู่มาฟังด้านในพี่ นั่นแหละครับนะพี่ไปดึงตรงนั้นมันก็ไกลพี่ นั่นแหละ
เดี๋ยวมันติดตรงนี้เนี่ย
พี่อย่าเพิ่งเอาแค่ติดตรงนี้ออกก่อน
เอา
ล้มไหมลูกล้มไหม
ไม่รู้อ่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
10
10แล้วเหรอ
แล้วค่ะจะ11แล้ว
10แล้ว มีแฟนกันหรือยัง
ยังค่ะ
ยังเลยเนาะ จินโจหลบรถเลยลูกรถมาแล้ว5569งตชลบุรี
ออกแล้วลูก
เรียบร้อย เนี่ยที่เป็นงี้ว่าฝุ่นโจฝุ่นเข้าพี่ต้องใส่ข้างบนก่อนพี่ใส่ข้างบน
ได้แล้วครับ ได้แล้ว
มันจะร่วงข้างบนดูข้างหลังให้ตรง พี่เอ็นนี่เคยซ่อมรถจักรยานยนต์มาก่อนนะ
เคยครับเคย
นี่ครับ
ถ้า
ค่อยๆพี่ค่อยๆ
โอ้ยติดเลย
หนูปั่น
โอเคแล้วลูก
ขอบคุณค่าก่อนนี่ขอบคุณค่าก่อน
ไป บ้านไปให้ใครตั้งตู้ให้นะโซ่มันหย่อนนะลูกนะ
เดี๋ยว
มันไม่ต้องเร็วนะ
หนูปั่นแถวนี้ก่อนปั่นแถวนี้ก่อนเดี๋ยวเพื่อ ลุงกับชินโจจะได้ช่วยทำให้ใหม่ปั่นแถวนี้ก่อน2-3 รอบ
ไปเลยไปเลย
จักรยานของน้องยางแบน วันนี้พี่เอส เริ่มได้ทำความดีแล้วพี่เอสนะ
ด้วยเด็กๆไม่เป็นไร เพราะว่า เด็กๆเนี่ย พัฒนาการของเขาก็คือเริ่มจากจักรยานเวลาจักรยานมันเสียหรือว่า
โอ้ยพี่อัน อุ้ยท้ายสะบัดด้วยพี่อัน
จักรยานเวลามันเป็นอะไรมาปุ๊บเด็กมันจะเสียอารมณ์ในการ มีความสุขกับการปั่นจักรยานไง เราก็จะรู้เพราะเราก็ โอ้โห
เฮ้ยพี่อันเขาสุดยอดมากไปดูพี่อันกันดีกว่า
ทำแล้วครับ
โจพี่อันโจ โจต้องย่อตัวหัดฝึกย่อตัวมาข้างหลังหน่อยพี่อัน
เขาไปทางตรงเขาไม่ได้ไปทางหน้า
พี่ ต้องให้ชินโจหัดย่อตัวมาข้างหลังหน่อย ว้าเป็นไงล่ะ ชินโจเป็นไงล่ะพี่อันเนี่ย โอ้โห โอ้ยโจ เอ้ย บัก
แกเปิดคันเร่ง
เฮ้ย เป็นไงสุดยอดไหม อ๋อเป็นไงชินโจ โอ้ยโอ้โหย ไปเก็บยอดกฐินเลยพี่อัน ไปเก็บยอดกฐินเลย โอ้โห โอ้โหพี่เอส ไปเจอคุณอันเก็บยอดกฐินเป็นไงอ่ะ โอ้โห โอ้โห ล้อหลังลง เออ เออโจ เป็นไงโจ เป็นไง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  สุดยอดไหม แจ๋วแจ๋วไปแจ๋วไป
มันดันไม่ขึ้นไงต้องล็อกคันเร่งไว้
ให้คอมเมนต์มาเลย
ใช่ ฮะ
ตั้งแบบ
สุดว่ะถ้าคอมเมนต์มาสุดว่ะ
ฮะ อืม
เฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่น คอมเมนต์มานะสุดว่ะ สุดว่ะ ใครๆก็ทำได้
เฮ้ยโอ้ยแน่นอนเว้ยเฮ้ยของแท้เว้ยของแท้เว้ย เฮ้ย เป็นไงเป็นไงปล่อยมือด้วยเป็นไงเออ เป็นไงชินโจ
สุดอะ โคตรสุด
ฮะ สุดจริงสุดเนินสุดเนิน
สุดว่ะ
สุดเนิน โอ้เสียอัน